เป็นปกติวิสัยเสมอต้นเสมอปลายเพื่อคนน่านกับสันติภาพอินทรพัฒน์ วันนี้วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน ปี หกเจ็ด เวลา สิบห้าจุดสามศูนย์ น.ผมได้เดินทางไปที่ เทศบาลตำบลพระพุทธบาทเชียงคาน ตามคำร้องเรียนของท่านนายกช่วยนินคงท่านครับ ผมอยากให้ข้อเท็จจริงนี้ปรากฏจึงได้เดินทางไปดูสถานที่จริง อีกฝั่งหนึ่งเขาปลูกใบยาสูบทำเงินได้ปีหนึ่ง หลายสิบล้านและเกษตรกรเนี่ยขนฟางขนปุ๋ยอะไรก็ตาม ข้ามสะพานไม้ที่ท่านเห็นนี่แหละ ในขณะเดียวกันเจ้าท่าเองเนี่ย ไม่ยอมจะให้ท่านนายกไปกล่าวโทษ ดำเนินคดีกับคนที่ไปสร้างอ้างว่าขวางลำน้ำพอผมมาดูข้อเท็จจริงนี่มันหาเป็นเช่นนั้นไม่ท่านครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเกษตรกรเดือดร้อนเนี่ยมันจำเป็นจะต้องมาดูแล ผมจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้เอง ในขณะเดียวกันการที่ ส่วนกลางจะมอบอะไรท้องถิ่นท่านต้องดูก่อนว่า อำนาจของท่านกับท้องถิ่นเนี่ยท่านมีอำนาจแค่ไหนเพราะเรื่องนี้ผมจะจัดการให้และก็ดูแลเพื่อความเป็นธรรมในสิ่งที่เกิดขึ้นเกษตรกรเดือดร้อน บุกถึงที่ดูข้อเท็จจริง เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ทุกเรื่อง ผมมีคำตอบให้เสมอ ด้วยความขอบคุณครับ